สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกๆคน วันนี้เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์หมวดร่างกายกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำราชาศัพท์หมวดร่างกายได้ คำราชาศัพท์จะแบ่งการใช้กับบุคคล 5 ระดับนะคะ คือ 1. พระมหากษัตริย์ 2. พระบรมวงศานุวงศ์ 3. พระสงฆ์ 4. ข้าราชการผู้ใหญ่ และ 5. สุภาพชนค่ะ เรามารู้จักคำราชาศัพท์หมวดร่างกายกันนะคะ พระเศียร คือศีรษะ พระนลาฏ คือหน้าผาก พระนาสิกหรือพระนาสา คือจมูก พระเกศา คือเส้นผม พระขนง คือคิ้ว พระกรรณ คือหูค่ะ พระเนตร คือตาค่ะ พระโอษฐ์ คือปากค่ะ พระพักตร์ คือใบหน้าค่ะ พระศอ คือคอค่ะ พระปรางค์ คือแก้ม พระหนุ คือคาง พระทนต์ คือฟัน พระชิวหา คือลิ้นค่ะ พระรากขวัญ คือไหปลาร้า พระอุระหรือพระทรวง คืออก พระเพลา คือขา พระชงฆ์ คือแข้ง พระบาท คือเท้า พระอังสา คือบ่าหรือไหล่ พระกร คือแขน พระชานุ คือเข่า ข้อพระบาท คือข้อเท้า นิ้วพระบาท คือนิ้วเท้าค่ะ พระอุทร คือท้อง พระนาภี คือสะดือ พระองคุลี คือนิ้วมือ พระโสณี คือสะโพก พระอุระหรือพระทรวง คืออก บั้นพระองค์หรือพระกฤษฎี คือเอว พระหัตถ์ คือมือ พระที่นั่ง คือก้นค่ะ คำราชาศัพท์มีความเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้คำราชาศัพท์ได้อย่างถูกต้อง มีความเข้าใจในการรับรู้รับฟังข่าวสาร เพื่อธำรงรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ และเพื่อเพิ่มความมีเสน่ห์ในตัวเรา เราจึงควรศึกษาเรียนรู้และจดจำให้ได้นะคะ ถ้าหากนักเรียนยังจำคำราชาศัพท์หมวดร่างกายไม่ได้ นักเรียนก็สามารถที่จะเปิดคลิปดูเพื่อเป็นการทบทวนได้นะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมารู้จักคำราชาศัพท์หมวดของใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ